ครับสวัสดีครับผมเพื่อนๆที่มาชมช่องโจ๊กกับแอนนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเลาะนะครับเลาะในภาษาอีสานก็คือว่าพาเที่ยวนะครับใน ร้านเฮานะครับ ร้านโจ๊กกับแอนกาแฟสดสารพีนะครับผมวันนี้จะขอทำเมนูนะครับ ดับร้อนนะครับผมคือกับ คนใหญ่นะครับสวอยู่ที่บ้านนะครับเป็นชอบกินมากเลยนะครับกับเนี่ยครับไอ้ส้มของเฮาเนี่ยครับส้มที่มีต้นเดียวในอำเภอสารพีครับ
ส้มมะนาวมะนาวส้ม
ฮะ บอกได้เลยว่าส้มนี้มีเฉพาะที่บ้านเฮานะครับ เป็นส้มที่ปลูกที่สวนบ้านเฮานะครับไม่ใช่ผมปลูกนะครับ น้องชายผมเป็นคนปลูกนะครับ ผมไปเก็บของเขามานะครับ เพราะเขาคิดว่าเป็นต้นมะนาวนะครับ
ที่จริงมันคือ
ต้นส้มส้มที่กลายพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะฮะ
และเมนูสุดฮิตของบ้านเฮานะครับ ครอบครัวเฮาก็คือ ส้มเนี่ยไอ้ส้มเนี่ยส้มอย่างกับมะฮูนะครับ ผสมกับน้ำผึ้งมะนาวนะครับ บ่ใจบ่ใจไอ้เจ้าอู้ผิดผสมกับมะนาวนะครับผสมกับน้ำผึ้งนะครับถ้ามันมีมะนาวนะครับนี่นะครับ
ผสมน้ำผึ้ง ด้วยความที่น้ำผึ้งเราหมดนะคะเราก็ต้องรอเข้าไป
ครับ อันนี้ เรากินกันเองนะครับเราก็เลยสามารถจะรังสรรค์แบบนี้ได้นะครับ วันนี้นะครับเราใจส้มทั้งหมดอยู่5ลูกนะครับนี่เพื่อนๆนะครับ5ลูกที่นี่เดี๋ยวเราจะจัดสรรปันส่วนกันนะครับเพื่อได้ออกมาทั้งหมด4แก้วนะครับผมนะ
ใช่ค่ะ ใส่น้ำผึ้งไปแล้วนะคะใส่เกลือ
โอ้
เล็กน้อย
นะครับ มาเล็กน้อยแล้วอ่ะโอ้โห โอ้โห
หูมันหลวม <laughs> แต่ว่ามันเป็นอย่างค่ะมะนาวมันเปรี้ยวมันต้องตัดเกลืออยู่แล้ว อันนี้คือน้ำอุ่นนะคะ
ครับผม ครับกินกันจะเป็นโรคไตบวมไปเลยนะครับ
ไข่บัว
ครับชงกันง่ายๆนะครับเกาะมีนะครับตามมีตามเกิดนะครับ เกาะได้มะนาวนะครับมะนาวละได้ส้มนะครับส้มที่เราปลูกกันเองเนี่ยนะครับ ส้มนี้ก็บอกเลยนะครับ ขอยินดีกับต้นส้มต้นนี้ตัวนะครับรอดจากการถูกฟันทิ้งนะครับ
ว่า
เพราะว่าทุกคนลงความเห็นแล้วว่ามันเปรี้ยวนะครับ
อ่าฮะ
แต่เราบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าช้า
อ่า
ส้มต้นนี้นะครับมันมีประโยชน์ในการทำเมนูนี้นะครับ
อย่าช้า
แล้วบอกเลยว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูเดียวนะครับ ในอำเภอสารพีนะครับกล้าอู้ได้เลยครับ เพราะว่าส้มนี่มันเป็นส้มของเฮาปลูกเองนะครับ
มันกลายพันธุ์เอง
และไข่บอกว่าไปกินส้มน้ำส้มนี้นะครับ จากที่อื่นมานะครับ ขอบอกเลยของปลอมนะครับเพราะมันมีต้นเดียวจริง
แม่น
ๆนะครับ เฉพาะต้นที่รถบ้านเฮานี่นะครับ พี่แอนก็กลไปนะครับ
นี่มา
ครับ จริง ๆ แล้วเพื่อนๆก็ใช้มะนาวปกติได้นะครับ แต่ของเฮานี่มันจะมีความประหลาดอยู่เฮาก็ใช้ส้มบ้านเฮานะครับ กลิ่น
หอมหอมกลิ่นหอมเหมือนหอม เหมือนส้มแท้ๆนั่นแหละ
พาให้ดูเนื้อในก่อนนะพาให้ดูเนื้อในก่อน นี่นะครับ เนี่ยสีมันจะเหมือน่นี่เลยนะครับ
นี แต่มันเปรี้ยวอันนี้คือสุกเต็มที่แล้วนะคะเนี่ย
นะครับ อันนี้สุกเต็มที่นะครับ แล้วรสชาติมันเนี่ยบอกเลยว่ามันเปรี้ยวมาก
รู้ลืมน้ำลาย
นะครับ มันเปรี้ยวมาก มันจะเหมือนส้มจี๊ด รสชาติเหมือนส้มจี๊ดนะครับ ทำไมถึงเรียกส้มจี๊ดนะครับเวลากินแล้วมันจี๊ดมากเลยนะครับใครเป็นโรค
เปรี้ยวขนาดนั้นเห็นแก่นน้อยๆนะส้มจี๊ดนะ
ครับ ใครมีปัญหาโรคฟันนะครับโรคเหงือกหรือว่าลำมะนาดเน่านะครับหลีกเลี่ยงส้มนี้โดยเด็ดขาดนะครับมันเปรี้ยวมากนะครับ
เน่า กลัวน่ากลัวเลยละมันนาดเน่า
นะฮะ นี่
แต่มันก่อน่ากลัวได้เนอะละมันนาดเน่านี่นะ
<coughs> ผมมีอย่างนะครับอันนี้โอ้เพื่อนๆแบบต้องเครียดนะครับ เราทำ YouTube นี่คือทำภายใต้ความไม่เครียดนะครับเพื่อนๆอย่าไปเครียดนะครับวันนี้นะครับ
พอเครียดมาแล้วคลิปเรามันจะมา ส่งคลิปเพื่อว่าแบบ บ่โอเคอะเนาะ
อากาศมันร้อนจะเครียดไปทำไมเนาะ นะครับเครียดนักๆเดี๋ยวกลายเป็นผีบ้านะครับ
ถึงวันนี้กว่าผีบ้าอยู่แล้วขนาดบ่เครียด
<laughs> ขี่รถไปทำงานนะครับเจอเพื่อน ร่วมทางนะครับที่ขี่รถมาเหมือนเปิ้ลเขาก็เครียดนะครับผมไปเจอเจ้านายนะครับเจ้านายสั่งงานเยอะก็เครียดนะครับผมอาจจะกลับบ้านนะครับ แวะซื้อกับข้าวจะเอาไปกินที่บ้านนะครับไปเจอแม่ค้าที่เปิ้ล ขายของบัดดีนะครับก็เครียดนะครับฉะนั้นแล้วชีวิตเราอยู่ภายใต้ความเครียดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ
ซื้อไปแล้วไปบ้านไปบูธแฮมเครียดแฮมโดนแม่บ้านด่าแฮมเครียดแฮม
ก็เครียดนะ ครับอยู่คนเดียวนะครับซื้อกับข้าวมานักหมูแปงไข่กินก็เครียดแฮมนะครับทุกคนมีความเครียดกันหมดเลยนะครับฉะนั้นแล้วเวลาเราดู YouTube ดูอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าจะเป็นละครนะครับอย่าไปเครียดนะครับเราจะมีความสุขกับมันนะครับให้มากที่สุดนะครับผมแม้แต่นกที่เข้ามาเยี่ยมเรานะครับจี๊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 บตรงนั้นนะครับก็ยังไปเครียดเลยนะครับ
แม่นค่ะเพราะว่าเป็นเศร้าเป็นเหงาเป็นเศร้าแล้วนะคะให้ฮ้อนแก่ มาบีบน้ำมะนาวกันมาเล่นน้ำกันท่าน
เนี่ยนะครับโอ้ เนี่ยนกมาเล่นน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะเพราะมันไกลเกินไปมาพี่แอนบีบบีบบีบ เร็ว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 
เดี๋ยวสิจ๊ะ จัดทรงก่อน
ใช้กี่แก่นเนี่ย
ก็5แก่นใจหมดเลยนะเพราะว่า
เธอจะทำเป็น2แก้วเลยหรือเปล่าในแก้วคน
3แก้วเลยค่ะเนี่ย3แก้ว
เปลือกมันหอมมากเลยหอมหอม
เปลือกหนานะ
หอมมากๆ
แล้วหอมมากนะ เพราะว่าต้องใช้เยอะเพราะว่าบางแก่นก่อน้ำน้อยบางแก่นก่อน้ำนักเหมือนเขาคั้นส้มขายเมื่อก่อนไงพี่โจ๊ก
ลืมไปแล้วอาชีพนั้น โอ้โห
คั้นน้ำต่อน้ำเลยนะคะเนี่ย
ความเปรี้ยวนะอยากจะให้เพื่อนๆได้กลิ่นมันนะครับไข่ที่แบบ มโนนะครับเวลาเราไปได้กลิ่นส้มนะครับเกรดที่เอาไว้คั้นสดขายนะครับหรือว่ามะนาวที่มันออกลูกออกเขียวๆเหลืองๆนะครับมันจะหอมหอมแบบมีเอกลักษณ์ของมันนะ
โอ้
อันนี้ไอ้โจ้บ่ได้อู้ให้น้ำลายไหลนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมและเปรี้ยวๆนะครับผม
อืม
อู้ไปอู้ไปน้ำลายเฮาก็ไหลนะฮะ
ดู
หน้าฮ้อนเป็นหน้าที่กินอย่างเปรี้ยวๆลำนะครับ
แม่นแม่น
แล้วเนี่ยครับที่ร้านเฮานี่มีแหมอีกเมนูหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็คือชาเขียวมะกรูด โอ้
ไม่ใช่
นะครับ
เออ
ใครที่เคยกินชาเขียวมะนาวนะครับ แล้วลองได้กินชาเขียวมะกรูดของร้านไปเนี่ยบอกเลยว่าท่านจะลืมชาเขียวมะนาวไปโดยสิ้นเชิง
บางคนบ่เคยกินชาเขียวมะกรูดมะนาว แล้วก็มะนาวก็บ่เคย เคยกินแต่ชาแดงชามะนาวธรรมดา
นี่
เออร้านเรามีเป็นชาเขียวแล้วก็ใส่มะกรูดมะนาวนะคะ
นะครับ นะครับผม อันนี้เราก็ยิงคลิปยาวๆนี่เลยนะครับคือเพื่อนๆได้ดูนะครับ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะทำคลิปสั้นเหมือนกันนะครับ คลิปที่เป็นคลิปปกตินะครับ แต่ว่าโดยที่ว่านะครับก็ใช้เวลาการถ่าย พอสมควรนะครับ การตัดต่อก็นานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวรอเฮาถึงฝั่งฝันถึงหลักกิโลนะครับเราจะกลับไปสู่การทำคลิปช็อตคลิปเต็ม คลิปที่มีลูกเล่นเยอะๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ขออนุญาตใส่คลิปที่เป็นแบบ
อือฮึ
uncut ไปก่อนนะครับ
เรียลลิตี้ไปเลยเนาะอืม
เรียลลิตี้นะครับ ติดตามชีวิตของหมาแม่ด้องนะครับอย่างพี่แอนไปนะครับ โอ
เหมือ้นแมวน่ะ
เอาขอโน้ตนะหมาไม่ต้องแปลงได้เดี๋ยว <laughs> โอ้ยเจ๋งนะครับ พี่แอนนี่ใจอย่างทำได้หมดเลยนะครับ
ไหนคะ
คือสิ่งที่พี่แอนต้องทำนี่คือแลกกันนะครับ คือถ้าว่า พี่แอนต้องการให้เฮาไปทำคอนเทนต์ให้นะครับ ไปลากเวลาให้นะครับเขาจะต้องถูกพี่แอนเชิญไปนะครับ แต่ถ้าพี่แอนมาอยู่ช่องเฮาเฮาจะต้องข่มเหงนะครับ
แต่บ่เหมือนกันนะคะ ไปช่องเฮานี่เฮาจ้างไปเนาะมานี่ไม่มาเฮามานี่เฮามาบ่ได้
โอ้สินน้ำใจนะครับผม
แม่นค่ะ
กำว่าน้ำอกกำว่าน้ำใจ
บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นบ่ได้ทำอันนี้เปิ้นทำเพื่อเงินค่ะบัดเดี๋ยว
ตายแล้วนะครับผม น้ำอกน้ำใจไขว่ามันใสนะครับผมมาพอใกล้ๆสีมันก็ขุ่น
โด โด
เหมือนใจพี่แอนที่มันหมองมุ่นนะครับที่มันหมองมุ่นนะครับผม
โด นั่น
คิดแต่เรื่องทุนและเรื่องกำไรและเรื่องกำไร
โด โอ้โหเป็นข้าวเป็นเครือค่ะ
เอา ครับเผอิญเฮียนมาครับพี่แอน
เออเฮียนหนังสือว่าบวชเฮียน
เฮียนหนังสือครับ
อ๋อบวชมามันก่อ
เฮียนหนังสือครับจากโรงเรียนที่เป็นสาขาย่อยของอันกรุงเทพตัวนะครับ
อืม อ๋อกรุงเทพคริสเตียน
ใช่แล้วแต่ของเฮาเป็นเจียงใหม่คริสเตียนครับ
บ่ค่อยดังเต้าเปิ้นเนาะ
ดังครับผมข่าวก่อนนี่ดังเลยนะครับ
อ๋อ
อันมีข่าวเลยนะครับ
ว่า
ว่าอันละอ่อนนักเรียนเจียงใหม่คริสเนี่ยนะครับคว้าโล่ครับ
โอ้ย
โล่ตำรวจครับ เอาไปขว้างว่ะ
อ๋อแล้วเปิ้นไปซ่อหานั่นน่ะอ๋อ
อันนี้เจ้าเนี่ยนี่ล้อเล่นนะครับผมนะครับ
อ๋อเดี๋ยวขออันนี้ไปล้างมือหน่อย
ครับนี่นะครับขอใช้ส้มกับประมาณกล่องอุ่นหยุ่นอันยานนี่นะครับเฮาจิ้มเอานะครับ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ผมชอบตามใจนะครับ รสชาติก็เอาตามใจเฮานะครับ ชอบส้มก็บีบพวกมะนาวพวกน้ำส้มนักๆนะครับ
แม่นค่ะ
ชอบหวานๆก็ใส่น้ำผึ้งนักๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จิ้มกันเลยนะครับจ้อนคนละใบกันเลยนะครับ
โอเค
โอเค คือแม่มาขึ้นไป
พอละ
พอแล้วนะครับโอเคแล้ว
อืม เดี๋ยวไปหาแก้วก่อนเนาะคืออัน
คนเท่าสองคน
คนเฒ่าสองคนอืม
นะครับ อันนี้ครับ ผมเพื่อนๆอยากจะบอกเลยว่าสีสันมันสวยมากเลยนะครับ มันจะเหมือนสีกับน้อง น้ำตาลนะครับ น้องเพราะว่าน้ำตาล น้ำตาลขวดน้ำตาลอ้อยเนี่ยนะครับผมนี่นะครับ
น้ำตาลอ้อย
แล้วมันมีความหอม หอม มะนาวเฮ้ย แบบตี้มะนาว ไอ้โจ้งชอบอู้มะนาวนะครับ หอมส้ม แล้วก็หอมกลิ่นน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งเดือน 8 ตี้เฮาเลือกใช้นะครับ เพราะน้ำผึ้งเดือน 5 เฮาบ่ได้ใจ๊สักกำ มันแปงนะครับ อยากจะซื้อน้ำผึ้งก็จะไปลืมนะครับ ช่องพรานน้อยนะครับ ช่องพรานน้อยขายน้ำผึ้งด้วยนะครับ อุดหนุนคนเมืองเหมือนไอ้โจ้เขานะครับ พรานน้อย พรานน้อยนะครับ จ๋ำไว้นะครับ อันขออนุญาตสะกดจิตเพื่อนๆ นะครับ ช่องพรานน้อย ช่องพรานน้อย ช่องพรานน้อยขายน้ำผึ้งนะครับ ไปเด้อ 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 ไปเลือกเขาเด้อ นี่นะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สองอัน เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟหื้อคนเฒ่าตี้ปุ้นก่อนนะครับเนาะ โอเคครับพี่แอน พี่แอน เดี๋ยวขอปิดเบรกให้กำเนาะ เดี๋ยวจะไปเสิร์ฟคนเฒ่าก่อน ค่ะ จะได้กินเย็นๆ เอาวางนี่ครับพี่แอน
ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับผม แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่เข้ามาชมคลิปยาวๆ นี่นะครับ บอกเลยว่าบ่มีสาระนะครับ แต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆ ได้มาสัมผัสชีวิตของลิงชิมแปนซีอย่างพี่แอนนะครับ ถ้าหากชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าหากอันยังบ่ชอบเตื้อก็ผ่อผ่านๆ ไปก็กดไลค์หื้อหน่อยนะครับ เอามือไปผะเลิดใส่
ใครเอ็นดูกดโอนทรูมันนี่ได้ค่ะ
แตวนะครับ ผมเอาหลอดไปก่อนนะครับ
นี่ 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 เอามาให้ละ
ไหน
นั่นไง
ไหน อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวไปเสิร์ฟคนเฒ่าก่อนนะครับผม แล้วจะไปลืมนะครับผม รักๆ เพื่อนๆ นะครับ ชอบเพื่อนๆ ช่องไหนนะครับ เข้าไปแอ่วช่องนั้นนะครับผม ดูคลิป ดูวิดีโอ ดูไลฟ์สดนะครับ กดไลค์ก่อนเลยนะครับ ช่องไหนที่เปิ้นมีอันโฆษณาก็เข้าไปกดไลค์ให้เปิ้นก่อนเลยนะครับผมเนาะ เปิ้นจะได้มีกำลังใจในการทำนะครับ บ่ชอบบ่ว่านะครับ ขอกดไลค์ก็ปอนะครับผม แน่ เดี๋ยวขออนุญาตไปเสิร์ฟให้กับคนเฒ่าที่ในบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย